จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นการต่อยอดจากเรื่องที่แล้ว พี่ทำไว้เรื่องหนึ่งช่อง3เหมือนกันนะครับแล้วก็พอดีได้มาทำงานวิจัยเรื่องตลาด วาย marketing ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็เลยได้ อินแล้วก็เลยอยากจะทำซีรีส์ เรื่องใหม่ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นว่ามัน ซีรีส์วายเนี่ยมันแตกไปหลายหลายอาชีพแล้ว แต่ว่ามันมีผลการวิจัยอันหนึ่งที่เขาบอกว่า วายเนี่ยกลุ่มวายเนี่ยมันเริ่มต้นจากชีวิตนะในมหาวิทยาลัยเราก็เลยอยากจะให้ดึง moment ของเด็กในมหาวิทยาลัยกลับมาให้ทางแฟนคลับได้จิ้นได้ฟินกัน และโดยส่วนตัวได้รู้จักกับน้องคิมม่อนมาแล้วรู้สึกว่าน้องเขาโอเคมากก็เลย <laughs> ได้ ดึงคิมม่อนมาคู่กับน้องคัทซึ่งน้องคัทเนี่ยเป็นพระเอกเรื่องที่แล้ว แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยน คู่ใหม่ให้น้องด้วยก็ต้องฝากทุกคนติดตามกันครับ
เคมีเป็นยังไงบ้างคะ
เคมีเป็นยังไงตอนนี้น้องได้เจอกันประมาณได้เวิร์กช็อปร่วมกันนะครับแล้วก็มีการสื่อสารไปทางโซเชียลต่างๆก็รู้สึกว่าทั้งแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนคลับของคิมม่อนหรือว่าทางแฟนคลับของน้องคัทเนี่ย ก็เชียร์กัน ยังไม่มีด้านที่ไม่ดีนะคะ ยังบวกอยู่ครับ
ความร่วมมือกันของคุณคิมกับคุณชัด ทำไมถึงได้แบบว่าตั้งใจมากเลยร่วมมือกับคุณม่อนเลย
คุณชัดครับ partner ครับ partner ก็คือ พี่คุณชัดชัยนะครับแล้วก็คุณพิมพ์ คุณพิมพ์นะครับก็คุณพีธัญลักษณ์ครับก็เป็น partner ม่อน ได้ตกลงร่วมมือกันในการลงทุนเรื่องนี้ครับเดี๋ยวให้คุณชัดชัยพูดหน่อยหนึ่งว่า เป็นความเป็นมาเป็นยังไงแล้วก็มาทำเรื่องนี้ได้ไงแล้วก็วันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ผมรู้สึกยินดีใจครับที่มา ผมรู้สึกดีใจครับที่มา อ่ะ <laughs> ผมรู้สึกดีใจครับที่มาทีมงานกับซีรีส์ของ
ปลื้มคนโปรด
ปลื้มคนโปรดครับ แล้วของส่วนตัวผมเองผมมีทำงานที่ Entertainment ที่เมืองนอกครับ แล้วปีหน้าผมตั้งใจจะมา ทำงานสายนี้ปีหน้าครับ
คุณชัดชัยเนี่ยเป็น partner เราจริงๆแล้วเป็นคนไทยนะครับแต่ใช้ชีวิตในต่างประเทศมาตลอดแล้วก็ท่านทำธุรกิจด้านบันเทิงท่านทำ entertainment ท่านก็มีความรู้สึกอยากจะมา บุกเบิกในด้านต่างๆในเรื่องของ entertainment บ้านเราทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เรื่องแรกเลยที่คุณชัดชัยนะให้ความร่วมมือแล้วเดี๋ยวในปีหน้าและปีต่อๆไปก็จะได้เห็นผลงานของคุณชัดชัยในโอกาสต่อๆไปด้วยครับคุณพิมพ์มีอะไรพูดไหมเอ่ยสักนิดหน่อย
ค่ะพิมก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมกับซีรีส์ปลื้มคนโปรดค่ะ
ค่ะแล้วอย่างวันนี้นะคะพอบวงสรวงปุ๊บเนี่ยค่ะแค่บวงสรวงแฟนๆมาให้กำลังใจกันมากมายเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
แฟนคลับมาให้กำลังใจ
ปลื้มใจมากเลยค่ะดีใจค่ะมีความสุขค่ะ
แล้วแผนของซีรีส์เรื่องนี้นี่คือพอบวงสรวงแล้วเป็นยังไงต่อแฟนๆจะได้ติดตามอะไรยังไงได้บ้าง
แฟนๆจะได้ติดตามทางสถานีช่อง 3 นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีครับ เริ่ม on air ทุกคืนวันเสาร์นะครับ เริ่มตอนแรกวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับ ซีรีส์ทั้งหมดมี 8 ตอนครับ แล้วก็จะมีการ on air ทางแพลตฟอร์ม ทางแพลตฟอร์มเนี้ยเดี๋ยวม่อนขอให้ติดตามนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเคาะกันอยู่ในเรื่องของ business ว่าเราน่าจะ ลงเอยกับทางค่ายไหนครับ
เรื่องนี้ได้พี่ออฟมากำกับด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะ
มาแล้วมาแล้วเปิดตัว
รออยู่เลยฉายแล้วเฉิดฉายแล้วว้าวุ่นแล้วทีเนี้ย
ไอเราก็หล่อซะด้วยสิ
ว้าวุ่นแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่ในเรื่องนี้มีกี่คู่ที่ให้ได้ลุ้นกันแนมได้ไหม
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นส่วนผสมของซีรีส์วายกับยูรินะครับซึ่งจะมีคู่ที่เป็นวายกับคู่ที่เป็นยูริก็คือบอมแบมนะครับโดยธรรมชาติเนี่ยผมเกริ่นตอนแรกก่อนว่าก่อนที่จะรับทำเรื่องนี้ ทางคุณม่อนนะครับเขาส่งเรื่องมาให้อ่านแล้วผมมีความรู้สึกว่า เรื่องมันเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้าง realistic คือค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติในระหว่างเรื่องความรักแล้วทำไมถามว่ามียูริเข้ามาเกี่ยวแล้วทำไมถามว่ามียูริเข้ามาเกี่ยวเรื่องนี้ยูริกับวายเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันในตัวเรื่องทั้งหมดว่าการดำเนินเรื่องมันไม่ได้แยกเรื่องนะครับมันเกิดจากความรักของผู้ชายที่ต้องเปลี่ยนแฟนที่เป็นผู้หญิงบ่อยแล้วคราวนี้พอวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ใกล้ชิดกับคนที่แอบรักเขาเนี่ยมาอยู่นานตั้งแต่สมัยมัธยมจนมาถึงมหาวิทยาลัยนะครับเขาก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆว่าในส่วนของความรักที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาจับต้องได้แล้วเขารู้สึกดีจากการที่ผิดหวังจากผู้หญิงนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนตัวเองแต่ในความหมายของผมการทำซีรีส์วายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแรกที่ผมมีความรู้สึกว่าวายมันคือฟินจิ้นวายยังไม่ถึงขั้นเกย์นะครับไม่ถึงขั้นที่ มีเพศสัมพันธ์กันมีแค่ความรู้สึกดีๆให้กันนะครับแค่นั้นแล้วคราวนี้เนี่ยในเรื่องของยูริเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนเก่าของตัวพระเอกนะครับเขาก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนที่ใกล้ชิดเขาสนิทเขาเนี่ย ให้ความสัมพันธ์กับเขาเขาเลยมีความรู้สึกว่าตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่แต่พอคบกันไปแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกันในส่วนนักแสดงเนี่ย มันค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่านักแสดงส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นมือใหม่ยกเว้นคิมมอนที่เคยร่วมงานกับผมมาตั้งแต่เรื่องเจ้าหญิงหลงยุคนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยหนักใจแต่ด้วยความพยายามของน้องๆเองที่มาเวิร์กช็อปของเรานะครับแล้ว เขามีพัฒนาการในการแสดงเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้รู้สึกว่าผมสบายใจขึ้นนะครับก็ยังไงก็ในฐานะที่เป็นผู้กำกับนะครับก็ขอบคุณคุณม่อนขอบคุณ partner ของคุณม่อนนะครับสองคนที่ให้โอกาส ที่ให้โอกาสพวกเราได้แสดงผลงานในเรื่องวายซีรีส์แรกก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วฝากติดตามด้วยนะครับว่าไอ้ที่มันเป็นซีรีส์วายกับยูริที่มันเป็น realistic เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนก็มันจะออกในธีมของ romantic comedy นะครับมีความสนุกสนานในกลุ่มเพื่อนเข้ามาด้วยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ character เจอกันครั้งแรกด้วย
เอา character ก่อนละกันนะครับ ก็ character ของคิมเนี่ยรับบทเป็นปื้มอะครับ เรื่องนี้นี่ก็จะปกติแต่คิมจะได้บทส่วนใหญ่จะมีความแบบอารมณ์ดี comedy ส่วนใหญ่เป็นรุ่นน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นเรื่องนี้ก็จะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทก็คือคิมที่มีความโตขึ้นครับดุขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็ เป็นรุ่นพี่เขาสักทีครับ
ของคัทก็คือคัทรับบทเป็นคนโปรดครับต้องบอกก่อนว่า character ของคนโปรดเนี่ยยากมากซึ่ง ตรงข้ามกับคัทในชีวิตจริงแทบจะทุกอย่างเลยคือเคย
คัทในชีวิตจริงเป็นไง
คือคัทในชีวิตจริงก็จะเป็นคนฮาฮากวนๆหน่อยไม่ต่างกับพี่คิมในชีวิตจริงเหมือนกันแต่พอเป็น character ของคนโปรดเนี่ย
เป็นคนโปรด
จะนิ่งๆเขาเรียกว่ามีเรื่องราวในชีวิตเยอะให้คิดเยอะก็เลยแบบจะไม่ค่อยเฮฮาเท่าไหร่ ใช่ครับ ก็ต้องรอดู
ให้พูดถึงเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับน้องได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ทั้งสองคนเลย
ก็นอกจากที่จะได้แสดงด้วยกันแล้วนะครับผมก็ทางพี่ม่อนแล้วก็ทีมผู้จัดทุกคนรวมถึงผู้กำกับเขาก็เห็นว่าเราเองก็แบบว่าได้ อยากจะให้เราร้องเพลงประกอบละครกันเองด้วยนะครับก็ไปทำการอัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าได้เห็นบรรยากาศบวงสรวงด้านบนก็อาจจะได้ฟังกันนิดนึงแล้วครับมีเพลงคู่แล้วก็เพลงเดี่ยวของแต่ละคนด้วยครับ
ใช่ เป็นเวอร์ชั่นของพี่คิมแล้วก็ของคัทแต่เป็นเพลงเดียวกันแต่คนละเวอร์ชั่น
รอติดตาม ครับ
ก็เดี๋ยวรอต้องรอฟัง
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเพราะมาก พี่คิมร้องดีมากๆอ๋อ
ให้คนอื่นพูดสิของเงี้ย เออ
อ่ะเราเห็นอยู่สามคนเนอะในเกมเข้ามามี conflict อะไรกับ
อ่า มีอะไรหรือเปล่า
แนะนำ
ก็ ในเรื่องผมก็เป็นเพื่อนสนิทพี่คิมมอนเลยครับ แล้วก็
ชื่อ
จะมีความรู้สึกดีๆต่อพี่คัทด้วย ก็ ครับก็จะได้เห็นว่าในเส้นเรื่องมันก็จะมี
สวยจัง
ความซับซ้อนความน่าติดตามเพิ่มขึ้นเงี้ยครับ
ฝั่งนี้มั่งอะสาวๆมั่งเรากลับที่เดิมเออ
ค่ะก็แบบนะคะรับบทเป็นสร้อยค่ะก็เป็นแฟนเก่าพี่คิมมอนแล้วก็เป็นคู่
แฟนเก่าปื้มแฟนเก่าไปคิมมอนอะไรเรา
เออ แฟนเออในละครไง
เอาปื้ม
เป็นแฟนเก่าปื้มค่ะปื้มค่ะ
ค่ะบอมค่ะรับบทเป็นฟอยค่ะ ก็เป็นแบบเพื่อนสนิทของสร้อย เวลาสร้อยแบบทะเลาะกับบื้มเราก็จะคอยแบบปลอบคอยเป็นที่ปรึกษา แล้วก็จะคอยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อยู่
ทำคะแนน
ใช่
<laughs> ทำคะแนนให้เขาแบบมาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะเพียวนะคะ เพียวรับบทเป็นพายค่ะ ในเรื่องก็จะเป็น คนที่แอบปลื้ม คนพี่ปื้ม
ปื้ม so hot นิดนึงครับขออภัย
ใช่แล้วก็ตาม อะไรนะ
ตามจีบ
ตามจีบค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ให้ ตัวแทนและกันค่ะฝากติดตาม
ได้ครับผม ก็ ฝากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรดด้วยนะครับ เรา ตั้งใจทำกันจริง ๆ แล้วแบบว่าทุกๆ คนก็เวิร์กช็อปกันหนักมาก เพื่อที่จะเป็นตัวละครที่ดีสำหรับ เรื่องนี้นะครับปลื้มคนโปรดนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักความสดใสของตัวละครแล้วก็บทละครด้วยนะครับ กับเรื่องนี้ครับปลื้มคนโปรดฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่อยู่ตรงกลางไหมครับเดี๋ยวกลับ position เดิมดีกว่าครับ
เราก็หลอกด้วย
ขอบคุณนะคะ ยกมือได้เลยนะคะ